เฮ้ยทำไมวันนี้น่าเบื่อจังเลยเนี่ย ออกไปข้างนอกไปชวนใครเล่นก็ไม่มีใครเล่นกับเรา ทำไมวันนี้แปลกจริงๆไม่เป็นไรเล่นโทรศัพท์ดีกว่า เล่นโทรศัพท์ก็สนุกนะไม่ต้องงอใครด้วย โทรศัพท์สนุกมากเลยอะลุงงี้เล่นโทรศัพท์ตั้งแต่แรกก็ดีนะ เล่นไม่ตีป้อมไปเลยไปกันเพื่อนไปกันไปกัน ไปเลยนำหน้าไปเลยนำหน้าไปเลย เฮ้ยตามมาตามมาเดี๋ยวก็แพ้ ตามมาสิ โอ้เห็นไหมตายแล้ว เฮ้ยน่าเบื่อจังเลยอะ ว่าแต่ ที่บ้านเราไม่มีใครอยู่เลยเหรอเนี่ยเงียบกันไปหมดเลยเนี่ย โอ้ยหิวจังเลยอะ พี่ฟิล์มอยู่ไหมเนี่ยลองตะโกนเรียกดีกว่าพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเรียกทำไมเนี่ยโฟกัสเอะไวๆลั่นบ้านเลยเนี่ย มีอะไรว่ามา
อ้าวพี่ฟิล์มอยู่บ้านเหรอโอ้พี่ฟิล์มอยู่บ้านก็ดีเลยมานี่หน่อยพี่ฟิล์มมานี่หน่อย
เรียกทำไม
มานั่งนี่มานั่งนี่
มีอะไร
เจอโฟกัส พี่ฟิล์มโฟกัสหิวอ่ะ
หิวก็ไปหาอะไรกินดิ
พี่ฟิล์มแล้วแถวนี้มีอะไรกินไหมอ่ะ
ขนมมันก็ไปหาดูสิ
พี่ฟิล์มไปหาโฟกัสหน่อยดิโฟกัสขี้เกียจไปหา
ก็ไปหาเองดิฟิล์มไม่ได้หิวอ่ะ
พี่ฟิล์มไปเถอะนะ
ฟิล์มไม่ได้หิวก็ไปหาเองสิ
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มจำได้ไหมแม่บอกให้ดูแลน้องถ้าเกิดพี่ฟิล์มยังไม่ไปเอาขนมให้โฟกัสอีกโฟกัสจะฟ้องแม่นะว่าพี่ฟิล์มไม่ดูแลโฟกัสฟ้องแม่แน่โฟกัสฟ้องแม่แน่
โอ้โหกัสเดี๋ยวนี้นี่กัสร้ายอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ทำไมกัสเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะขนมอยู่ใกล้ๆเอง
ถ้าเกิดพี่ฟิล์มไม่เอามาให้โฟกัสโฟกัสจะให้แม่ตีพี่ฟิล์มนะ
โอ้โหถ้าเกิดฟิล์มไม่เอาให้กัสฟิล์มต้องโดนว่าแน่เลย
3
เอาไปเอาให้ก็ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ร้ายนะกัสอะ
2มาเร็ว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 
อ่ะขนม กินแล้วเงียบๆด้วย ทีหลังก็ไปเอาเอง
ก็ได้ก็ได้พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มมานี่หน่อยมานี่หน่อย
อะไรอีกอะ
พี่ฟิล์มโฟกัสอยากกินน้ำมีน้ำปะ
ไม่รู้อะไม่มีมั้ง
แกะให้
โอเค
เออคนละด้าน
กินแต่กินไม่เหรอ เออเรื่องมากอีก
พี่ฟิล์มเอาน้ำให้โฟกัสเดี๋ยวนี้เลยถ้าเกิดพี่ฟิล์มไม่เอาน้ำให้โฟกัสโฟกัสจะให้แม่กลับมาตีพี่ฟิล์มนะ
เอาน้ำเยี่ยวเหรอ
พี่ฟิล์ม
ทำไมไม่ไปลุกเองอะ
3
ไปเอง
2
ก็ได้ ก็ได้นะ
จะ 1แล้วนะ
เอาน้ำเปล่า
ดีมากเลยพี่ฟิล์มแกะให้หน่อย
พอยัง
พอหรือยังเหรอ ขอกินน้ำก่อนพี่ฟิล์ม จะกินอะไรต่อดีเนี่ย พี่ฟิล์มน้ำเปล่ามันจืดอ่ะ
น้ำเปล่ามันก็ต้องจืดอยู่แล้วดิ
พี่ฟิล์มก็ขออีกหลังหนึ่งได้ไหม
อีกอย่าง อะไร
โฟกัสอยากกินชานมไข่มุกอ่ะ
ฮะชานมไข่มุกแล้วอยากกินอะไรตอนนี้เนี่ยข้างนอกมันร้อนจะตายใครจะไปอ่ะก็ไปเมื่อฟิล์มไหมเนี่ย
โฟกัสไม่ไปหรอกร้อนจะตาย
ฟิล์มก็ร้อนเหมือนกันนะ
โฟกัสก็ร้อนเหมือนกันน่ะ
งั้นก็ไม่ต้องมีใครไปซื้อ
พี่ฟิล์มโฟกัสฟ้องแม่นะ
ทำไม อ่ะก็ได้ก็ได้เดี๋ยวไปซื้อให้
เร็วๆนะพี่ฟิล์มเอาแล้วโกโก้มุกนะ
เฮ้ยให้ตายเถอะเดี๋ยวนี้นิสัยไม่ดีเลยดื้อมากเดี๋ยวนี้นะไม่น่ารักเลย ดื้อก็ดื้อ เอาแต่ใจตัวเอง ซื้อกันโดนฟ้องแม่
อร่อยจังเลย อร่อย
ร้อนก็ร้อน เอา
ไม่กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วเนี่ยเอาไป
จะร้อยฝากกันหน่อย
แกรอด้วย
อย่า
ร้อน พอใจยัง แค่นี้ โอ้โห ดูดใหญ่เลยกินบ้างดิ
มาให้กิน
นี่ออกไปซื้อมาเนี่ยร้อนกินบ้างดิ
ไปหาน้ำกินในบ้านก็มี
นี่กินได้ไหม
ไม่ให้กิน
มันแผลบเลย
ไม่ให้กิน
ไม่ให้กิน ไปแล้ว
กินต่อดีกว่า
เสียงอะไรอะ เฮ้ยกัดแกะของเล่นเลอะบ้านเลยอะเต็มพื้นเลยอะเนี่ยนะแต่พอเล่นเสร็จอะก็ต้องให้เราเก็บแน่ๆเลย เดี๋ยวนี้นะกัดนี่แบบว่าร้ายมากอะดื้อมากอะเอาแต่ใจ อ๋องั้นเราแก้เผ็ดดีกว่างั้นเราจะหนีไปนอนบ้านยาย ไปดีกว่า ก่อนที่เราจะโดนใช้เก็บ เข้ามา เนี่ยนะเราจังหวะนะแต่พอได้จังหวะปุ๊บเรารีบวิ่งออกไปนอกบ้านเลย โอเค
อย่า นี่อันนี้ ฮะลูกบอลอยู่ไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย
จังหวะนี้แหละ
อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีอยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ยอ้าวนี่ไง อยู่นี่นี่เอง เจอพอดีเล่นต่อเล่นต่อ เฮ้ยเริ่มหิวข้าวแล้วอะพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มโฟกัสหิวข้าวแล้วเอาข้าวให้โฟกัสหน่อย แล้วมาเก็บของเล่นให้โฟกัสด้วยนะพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม ได้ยินโฟกัสไหม พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม พ่อแม่ พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มพ่อแม่ พี่ฟิล์มพ่อแม่ได้ยินไหม เอ๊ะ หายไปไหนกันหมดเนี่ย อย่าบอกนะว่าเราอยู่คนเดียวในบ้านน่ะ พี่ฟิล์มพ่อแม่ งั้นเดี๋ยวไปเดินดูรอบๆบ้านดีกว่า พี่ฟิล์มพ่อแม่ ตรงนี้ไม่มีใครอยู่เลยอะ อยู่ไหม ตรงนี้ก็ไม่มีใครอยู่ พี่ฟิล์มพ่อแม่ อยู่ไหนกันเนี่ยตรงนี้หรือเปล่า ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี แล้วหายไปไหนกันหมดเนี่ยห้องครัวก็ไม่มีอ่ะพออาจจะทำงานอยู่โต๊ะทำงานก็ได้ไปดูดีกว่า พี่ฟิล์มพ่อแม่เอ้า ตรงนี้พ่อก็ไม่อยู่ เอ้าพี่ฟิล์มก็ไม่อยู่ อย่าบอกนะว่าในบ้านมีแค่เราคนเดียวที่อยู่ เอ้ยตายแล้วทำยังไงดีเนี่ยหิวข้าวมากเลยแล้วใครจะหาข้าวให้เรากินเนี่ย โอ้ยหิวข้าวจังเลยอะแม่ก็ไม่อยู่พี่ฟิล์มก็ไม่อยู่พ่อก็ไม่อยู่จะทำยังไงดีเนี่ยพี่ฟิล์มก็หายไปไหนเนี่ย โอ้หิวข้าวจังเลยอะงั้นไปตรงนี้ดีกว่า เอ้ยพ่อก็ไม่อยู่แม่ก็ไม่อยู่พี่ก็ไม่อยู่ทำยังไงดีเนี่ยอย่าบอกนะว่าในบ้านมีเราอยู่แค่คนเดียวนี่ก็ดึกมากเลยนะทำไมทุกคนทิ้งเราไว้ในบ้านคนเดียวเนี่ยน่ากลัวจังเลยหรือว่าทุกคนไม่รักเราแล้ว อ๋อคิดออกแล้วแสดงว่าวันนี้เราใช้พี่ฟิล์มมากไปเอาแต่ใจมากไปพี่ฟิล์มก็เลย ออกไปข้างนอกไปไหนไม่รู้เนี่ย หรือว่าพี่ฟิล์มเบื่อเราแล้วพี่ฟิล์มเหนื่อยด้วยวันหลังหนูจะไม่เอาแต่ใจแล้ว พี่ฟิล์มกลับมาเถอะ
ฮะ เป็นไรอะ
พี่ฟิล์มไปไหนมา
เล่นกับหมาข้างนอกเนี่ย
ฮะ
เล่นกับหมาข้างนอกเนี่ย
เล่นกับหมาข้างนอก
เออ
ขอก็นึกว่าพี่ฟิล์มไปไหนมา
ทำไมอะ ฮะ
คิดถึง
ไม่ต้องมายุ่ง เนี่ยเมื่อกี้แอบฟังอยู่ได้ยินหมดเลยรู้ใช่ไหมว่าชอบเอาแต่ใจเนี่ยฮะ ใช่ไหม
ค่ะ รู้ค่ะ
อยู่ใกล้ๆทำไมไม่ไปหยิบเองเนี่ยฮะ รู้ไหมใครที่เอาแต่ใจเนี่ยไม่มีใครชอบหรอก
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ สัญญาค่ะวันหลังหนูจะไม่ทำอีกค่ะ
ไม่ต้องมายุ่ง เอาตัวเก็บของเล่นด้วย เล่นเสร็จเก็บไว้นะ
ค่ะ
เล่นเกมก่อน
วันนี้ครับหนึ่ง
อะไร
เก็บให้หน่อย
เพิ่งพูดไปหยกๆเองเนี่ย นี่ไอ้นี่เพิ่งพูดไปนี่ยังไม่เข็ดใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวหนีไปจริงๆนะรอบเนี้ย
ไม่ใช่โฟกัสไปเอาที่เก็บของเล่นมาแล้วก็ไปน้ำเปล่าให้พี่ฟิล์ม
เล่นเสร็จแล้วเหรอ เอามา ดีมากเป็นเด็กดี
น้ำเปล่า
แกได้ไหม
ได้
เก็บนี่รู้ไหมถ้าเกิดคราวหน้านะเอาแต่ใจอย่างนี้อีกอะ บอกเลยนะว่าไม่มีใครรักแน่ๆเลย
ค่ะหนูรู้แล้วค่ะวันหลังหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะพี่ฟิล์ม
ดีมากเก็บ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  ดีมากดีมาก อ่ะ กัด เก็บต่อไป ต้องงี้สิ